ออโต้น้อยล้องชานมาแล้วเด้อ ออโต้น้อยล้องชานมาแล้วเด้อ ออโต้น้อยล้องชานมาแล้วเด้อเว้ยถึงก็เป็นลำบากลำบนเธอมีใครหาคนดีกว่า ถึงฉันจะทนแต่ก็บอกคงเก่งเธอ เบิ่งแม่เบิ่งออโต้ไหม ออโต้บ่ยอมนอนเลย ออโต้นอนสวยหลาย ว้ายจีมัว จีมัวมาหยอเบิ่งเออออโต้เออ ออโต้เบิ่งไหม ออโต้เบิ่งไหม เธอยังไปลำบากลำบน เธอมีใคร เนาะเอาเขียนออก ออโต้เอาเขียนออกเออ ออโต้เอาเขียนออก ว้ามีคนมาเบิ่งหนึ่งคนแล้ว เข้ามาเบิ่งออโต้ได้ออโต้นี่บ่ยอมนอน ออโต้บ่ยอมนอนเลย ค่ะบ่นอนก็มาไล่เชิดหาเงินช่วยอีแม่ละบ่
อัดตูดวะครับ
เอาแล้ว คันออโต้บ่ยอมนอนก็มาไล่สดหาเงินช่วยอีแม่
เก้าโมงเลยครับไปอาบน้ำไปอาบน้ำโอ้ย
อันเด้อ
เก้าโมงเลยแม่มาแม่มา
อาบน้ำหรือลูกบ่นอนนี่บ่เห็นวะ
มาทาน ออกมานี่
บ่
บ้าทานอน
บ้าวะลูกข้อยบ่นอนเขาก็อุ้มออกก็ ออโต้เนาะ
น้ำบอกว่าอาบไม่เอาเฮ็ด
นี่ก็ยากเขาทำไม
ลาย
ยังโมงจะเป็นเนาะออโต้เนาะ เนาะโต้เนาะ ถึงฉันจะทนแต่ก็ได้ทุ่มเทก็ได้นี่ ออโต้ลมไหมออโต้ ออโต้ลมไหม ซื้อออโต้เด้อ เมื่อคืนนี้ไปลิ้นไปกินดองมา เมื่อยเลย นอนมืดสวยนึง กลางคืนมาก็เลยบ่อยากนอน แม่นบ่ลูก ใช่ไหมครับ ออโต้ใหญ่มาว่าภาษาไทยได้บ่ ได้เลยเนาะ ภาษาไทยนี่เป็นอัตโนมัติเลยภาษาไทยนี่ สวัสดีครับ ผมชื่อออโต้น้อยล่องซานจ้ะ ออโต้ ออโต้มีคนเบิ่งซาวเก้าคนบุญนะออโต้ เบิ่งดู ออโต้มาไลฟ์สดช่วยอีแม่นี่สิมีคนเบิ่งฮอตหนึ่งร้อยคนบ่ หาเบิ่งเด้อ สิมีคนเบิ่งฮอตหนึ่งร้อยคนหนึ่งร้อยคนบ่ ผู้ใดเข้ามาแล้วส่งสติกเกอร์ให้ออโต้ไปซื้อแพมเพิร์สได้เด้อ ออโต้หาเงินซื้อแพมเพิร์สช่วยอีแม่เด้อ เบิ่งออโต้แม่ เก้าโมงแล้วยังบ่นอน ยังบ่นอนเลยเก้าโมงก็ยังบ่นอนยังมืนตาแจ้งอยู่ มื้อสวยนอนหลายโพดออโต้ค่ะนะ เมื่อคืนนี้เมื่อคืนวานนี้ไปอันไปงานดองนี่ ไปงานดองแล้วบัดนี้ เพิ่นไปนอนอยู่งานดองพู้นแล้ว นอนอิ่มตาแล้วมาเฮือนละ นอนดึก นอนดึก นอนดึกแล้ววันนี้ตอนสวยมาแล้วอยากนอน อยากนอนดึกไงเพิ่นเบิ่งกล้องเพิ่นบ่เคยเห็นตัวเองอยู่ในกล้อง เพิ่นเห็นตัวเองในกล้องทุกคน ออโต้เห็นตัวเองในกล้องบ่ลูก เงียบไปนี่แม่นกำลังตั้งสติอยากนอนเด้
ข้อยข้อยสิปืนนำปลาก่อน สั่งปืนนำปลา
ฝึกงานเอาไว้แต่น้อยๆเลย เอฟ ซี เก่าอันแน่เด้อลูก โอ้ยเป็น เอฟ ซี ใหม่ก็ได้เด้อ บ่ต้องว่าเป็น เอฟ ซี เก่าเด้อ เป็น เอฟ ซี ใหม่ก็ได้เนาะ เอฟ ซี ปัจจุบันก็ได้ ฝึกเอาไว้น้อยๆเฮียนให้ออโต้ออกกล้อง เฮียนให้ออโต้ถ่ายคลิปช่วยพ่อกับแม่ จะค่อยมีเงินไปโรงเรียนนะลูกเนาะ สามปีออโต้ก็ได้เข้าอนุบาลหนึ่งแล้ว จักหน่อยสามปีออโต้ก็ไปเรียนอนุบาลหนึ่ง ตั้งมุมกล้องแจ้งแด่บ่เห็นออโต้ชัด โอ้ยเนาะ ขาตั้งกล้องเพิ่นอยู่อะนะพู้นน่ะ อยู่เทิงตู้พู้นน่ะ เห็นออโต้บ่ เห็นออโต้แจ้งบ่ เนี่ยมีแต่คนอยากเห็นออโต้ลูก มีแต่คนอยากเห็นออโต้เนี่ยออโต้อยู่นี่เด้ออโต้น่ะ <laughs> จักหน่อยก็ไห้แล้วนี่ จักหน่อยก็ขี้โวยอันนี้นี่ เห็นแล้วบ่ เห็นออโต้แล้วบ่ นี่ <laughs> นี่ เดี๋ยวอีแม่ซอกมุมกล้องก่อน มีคนอยากเห็นหน้าออโต้แจ้งๆเพิ่นว่า อีแม่ลืมเอาขาตั้งกล้องขึ้นมานะลูกเนาะ ขาตัวหนึงพ่อตัวกระพัดเอาไปนั่นพุ่น
แหลมยิงปลา
เอฟ ซี ลูกสาวคือกันละ <laughs>
แหลมยิงปลา
ออโต้เบิ่งกล้อง ออโต้บ่เคยเห็นตัวเองในกล้องทุกคนแบบนี้นะ เพราะเวลาถ่ายทุกเทื่อที่ถ่ายละกล้องหลังเสียนะ แต่พอมาตอนนี้พามาถ่ายแบบเป็นกล้องหน้าสิก็เลยเห็นตัวเองออโต้เบิ่ง ออโต้ได้สองเดือนกับสองเดือนกับอ่า เสาสองมือทุกคน เอ้ยแม่นบอกว่าเออแม่นแม่น เกียมนอนเด้ออีแม่เอาเอานอน อันนี้มาไล่สดแล้วกล้อมออโต้นอนไปในพร้อมได้นี่ทุกคน ออโต้ได้สองเดือนกับเสาสองมือคุณนะเบิ้งเอาแท้เอาวะเบิ้งว่าลูกว้าวได้ไหม ว้าวได้ไหม ออโต้หาเงินซื้อแพมเพิร์สซื้อเสื้อซื้อโซ่งเนาะ อีแม่ฝึกลูกหาเงินเนาะว้ายอยากนอนแล้ว โอ้ยไลฟ์สดผู้เดียวนึง ไลฟ์สดผู้เดียวนึงออโต้อยากนอนละแม่นบ่ลูก แม่นว่ะ ออโต้อยากนอนแล้วว่ะ อ๋อสบายดีออโต้คนหล่อ ขอบใจเด้อย่อออโต้หล่อว้าย อีแม่บ่อาบน้ำ มาสิบสามคนแล้วเบิ่งดูฝึกเบิ่งดูออโต้สิได้ฮอตหนึ่งร้อยคนเบิ่งบ่ เบิ่งดู เข้ามาเบิ่งออโต้หลายๆเด้อ หน้าได้แม่เลยว้าแม่นบ่ออโต้หน้าคืออีแม่บ่ ออโต้หน้าคืออีแม่บ่ลูก <laughs> ตุ้งตุ้งกุ้งกุ้ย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 อยากนอนละอยากนอนละเอานมมาตัว ถึงฉันจะทนด้วยนะ กินนมอู้แล้วทุกคนเลยแต่อู้ปั๊มใส่ขวดไว้ให้ ลุงอันแน่มาหาหลานน้อยบ่น้อมาแล้วเด้อ ลุงอันแน่มาหาลุงอันแน่กะเอาอังเปาให้ออโต้บักหลายๆเนาะ อยากนอนแล้วทุกคน เออเออมามามา สบายดีเด้อเข้ามาทักทายน้องอูได้กินนมละ กินนมน้องอู้แล้วทุกคนเด้อแต่ว่าน้องอู้จะปั๊มใส่ขวดให้ เอาออโต้นอนได้แล้วอู้จะติดมือได้ท่า แบบนี้กลางคืนเออ ติดมือเรียบร้อยแล้วนี่บ่ท่าติดนี่นะ ติดเรียบร้อยแล้วเอ้ยเอ้ยแม่เอ้ย แม่สิรับละ โตขึ้นหล่อคืออาธันวาแน่ๆ โตคือโตคือน้าธันวาเด้อบ่แม่นอาเด้อโตคือน้า <laughs> เพราะว่าธันวาเป็นน้องอู้ได้ก็เลยเป็นน้า แม่นว่ะ ออโต้ใหญ่ขึ้นสิหล่อคือบ่โตนว่ะ นะอีแม่เออ ติดแล้วติดมือแล้วบ่แม่นว่าติดละ อยู่นี่พ่อตู้กะอุ้มแม่ตู้กะอุ้มโดยเฉพาะแม่นแม่ตู้แม่ตู้นี่มักอุ้มออโต้สุดๆเลย เวลาแม่ตู้สิเมื่อนอนแม่ตู้ต้องเอาออโต้มาเจียแบบนี้ค่ะนะอุ้มไปอุ้มมาเสียนะ บัดนี้แล้วมันติดบัดนี้นะ บัดนี้ต้องได้เฮ็ดแนวนี้ นี่เกียมสินอนแล้วนี่ น้องอู้ก็เหงาทุกคน มาลมนะทุกคนแบบนี้คือว่าม่วนม่วน <laughs> เอาออโต้มาลมนะนี่ก็คือว่าม่วน ต่างได้ลมนำ ไม่หยัง ไม่หยัง อยากนอนละ ฉันจะทนแต่ฉันก็ทุ่มเทเธอจะ ฉันจะทนแต่ฉันก็ทุ่มเท ตุ้ยรับแล้วบ่น้อตุ้ยยังบ่รับทุกคน พอดีมื้อนี้มีเตะบานประเทศใดกับประเทศใดตุ้ย
ลาวเจออินโด
ลาวเจออินโดนีเซียทุกคนมีเตะบานลาวกับอินโดนีเซียก็เลยว่าตุ้ยเลยเบิ่งเตะบาน <laughs> ตุ้ยก็เฮ็ดเวียกกับอู้หมดมือทุกคน อู้คำบวกตุ้ยเป็นออโต้แม่นแล้วอู้บวกตุ้ยเป็นออโต้ เป็นซื้อออโต้เนาะ จักหน่อยก็หลับแล้วนี่ แม่เฮ็ดอันนี้เบิ่งดู ออโต้เบิ่งตัวเองอยู่ เฮ็ดอันนี้เบิ่งดู โอ้ย โอ้ย ทุกคนเห็นหน้าออโต้แจ้งแล้วบอ เมื่อคืนนี้เอาไปดองนำ มีทุกคนท้วงว่าคือพ่อจ้อยว่าซั่น ว่าออโต้คือพ่อจ้อย คือมองเด้อวะ บางคนก็ว่าคืออู้ บางคนก็ว่าคือตู้ปู้ คือปู้สด บางคนก็ว่าคือแม่จัน บายบาย ไปก่อนเด้อ คือพ่อสด <laughs> แม่นบ่ อู้ก็ว่าคือตู้สด แต่ว่าบางคนว่าคือพ่อจ้อย คือมองเด้อว่าอู้ว่า ไปกินเฟออยู่หลวงพระบาง บายบาย ไปก่อนเด้อ ไปกินเฟออยู่หลวงพระบาง อย่าเอิ้นลูกว่าออโต้เด้อ ให้เอิ้นลูกว่าแรปเปอร์ คือทั้งสองฝ่ายพ่อสดพ่อจ้อยมาเป็นออโต้น้อย <laughs> บางคนก็ว่าคือพ่อจ้อย เมื่อคืนนี้เอาไปดองนำ ผู้ใดก็ท้วงว่าป้าคือพ่อตู้แท้ว่าซั่น คือพ่อตู้แท้ บางคนแบบทางแบบพี่น้องต้วยมาเห็นกะ พี่น้องต้วยก็ว่าโอ้ยคือตู้ปู้เอาแท้เอาว่าว่าซั่น <laughs> คนสองเดือนปลายทุกคน โตแข็งแข็ง บ่ได้อยาก เฮาอุ้มเฮ็ดคือแอน้อย บ่ได้อยากอยู่ได้ อยากอุ้มแล้วเฮอนั่งแบบนี้ เฮ็ดแบบนี้ บายบาย ไปก่อนเด้อ บ่มีเวลามาไลฟ์สดเป็นชั่วโมงหนึ่งสองชั่วโมงคือแตะกี้อะทุกคนเอ้ย น้องอูนะ ได้แต่มาแบบมาไลฟ์สดแบบนี้แล้วก็คันลูกให้แล้วก็ได้ไปสินะ <laughs> แล้วก็ได้เซาสินะ คันว่าเวลาลูกให้แล้วมันก็บ่น่าฮักเนาะ มันก็บ่นั่น คันมันอยู่นี่ก็ได้อยู่ คันว่าแบบมันให้แล้วก็ มันก็ เฮาก็กระวนกระวายใจหั้นนะทุกคน ออโต้ไม่นอนแม่อูคำสามหาวแล้ว <laughs> แม่น ตั้งแต่มีลูกมานี่นอน นอนบ่อิ่มเลย เอออ่ะ ติดแล้ว ติดอุ้มแบบนี้ละ ติดมือเองละ แม่ตู้จันพาเฮ็ดก็เลยเป็นอันนี้ ออโต้มักนอนสวยคือแม่อู้บอตอนกลางคืนที่บ่อยากนอน นอนสวยบ่เก่งๆ ออโต้นะ ออโต้นี่นอนสวยบ่เก่งๆ สวัสดีครับออโต้ กลางคืนเราบ่อยากนอน กลางคืนเราบ่อยากนอน ตอนสวยแล้วนอนบ่เก่งๆ เกียมละมื้ออื่นนี่อู้ก็สิเกียมเครื่องเกียมของซักเครื่องออโต้ เกียมเครื่อง มื้ออื้อมื้อฮื้อสิไปเวียงจันทน์ละเด้มื้อฮื้อออโต้สิไปเวียงจันทน์หาตู้ย่าสุกแล้ว ไปเวียงจันทน์หาย่าสุกหาปู่สดแล้วออโต้สิเอาอันใดไปฝากเนาะ ออโต้สิเอาผักอยู่ในสวนไปฝากว่ะลูก ออโต้รดเองทุกมื้อว่ะลูกโอ้ออโต้มันเก่งแท้เด้ออโต้นี่ สวัสดีน้องอูสวัสดีค่ะสวัสดีครับออโต้สวัสดีครับผมออโต้ว่ะ ปีหนึ่งก็สิแล่นนำก้นพ่อนำก้นแม่ได้แหละติ ไลฟ์สดไว้เลยเหมือนไลฟ์สดไว้เลยเหมือนใบข้าวอู้ยอมเฮ็ดบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดคือใบข้าวนี่อู้เฮ็ดบ่ได้ทุกคน
อืมเสียสุบัน
เฮ็ดคือใบข้าวนี่เฮ็ดบ่ได้ นี่หาวอีกละอ้าย อ้าย อ้าย โอ๊ย อ้าย โอ๊ย อยากนอนแฮงละเออ นอนนอนนอนอีเมเอานอน อยากให้ อยากให้น้องแป้งมาเที่ยวเนาะเอ้ยแป้งเคยมาแล้วเอ้ยแป้งเคยมาบ้านอู้แล้วทุกคน เอ้ยแป้งเคยมาบ้านอู้เทื่อหนึ่งแล้ว มาเมื่อประมาณจากปีที่แล้วอะ ประมาณห้าปีที่แล้วเนาะเคยมาเทื่อหนึ่ง ไอ้แป้งเคยมาบ้านอู้เทื่อหนึ่งอะ บายบายไปก่อนเด้อ ไปกินเฟออยู่หลวงพระบางไกลแล้วทุกคนก็สิรับละ บายบายไปก่อนเด้อไปกินเฟออยู่หลวงพระบาง ไป เฮ็ดอันนี้เบิ่งดู เอาตู้มาเฮ็ดแบบนี้เด้ สินอนแล้วเอาอันนี้มามุงไว้เฮ็ดอันนี้ เคยมาอยู่ที่มากับพี่อันแน่ แต่อยากให้มาอีก <laughs> มันไปยากมายากอะทุกคนเดี๋ยวนี้ พม่ากับลาวอันมันก็ไปยากมายาก อู้ก็คิดอยู่กับตัวอยู่ ว่าอยากไปเที่ยวพม่าจักเทื่อหนึ่งอยู่แต่ก็ยังบ่รู้ว่าสิไปแบบใด บางเทื่ออนาคตอาจจะได้ไปเที่ยวทางอ่า
บ่อยากไป
รัชชานเทื่อหนึ่งบ่อยากไปบ่ค่อย
ไปรอดคนไป
ฮะ
ไปรถคนไป
ข้อยไปผู้เดียวเด้อซั่นเด้อ
อืม
ไปกับออโต้เด้อ
ไปรถไปใส่ก็ไป
ผู้ใดเข้ามาแล้วสามารถส่งสติกเกอร์เป็นกำลังใจให้ออโต้ได้เด้อ ส่งกำเป็นกำลังใจให้ออโต้ได้ ออโต้หาเงินซื้อแพมเพิร์ส ออโต้หาเงินเพื่อไปสู่ขอน้องใบเข้าอยู่ น้องใบเข้าค่าดองร้อยล้านอยู่ น้องใบเข้าลูกบ่แมงสาวพอนะน่าฮักน่าฮักเป็นตาแพงตาแพง ติดตามน้องอู่ตั้งแต่แรกที่พี่อันแน่มา <laughs> หลายปีแล้วเนาะทุกคนเนาะเกือบสิบปีละ เนี่ยหลับละ ชิหลับละ อ่ะอ่ะอ่ะ
เดี๋ยวดู
ป้าเอาเสียงมาดู อันนี้ก็มีว่ะ
เขาโฆษณาเนาะเว็บพนันเนาะ
ชอบมากติดตามทุกคลิปเลย ขอบคุณค่ะ อืม อ่ะทุกคนน้องอูชีเอาออโต้ไปนอน น้องอูก็สิอาบน้ำก่อน สิไปอาบน้ำแล้วก็นอนก่อน ออโต้ไปฉีดยาวันไหน มาลือค่ะ มาลือออโต้จะไปฉีดยาค่ะ จักเดือนให้ลูกกินข้าว โอ้ก็หกเจ็ดเดือนหมดเลยเนาะ ประมาณหกเจ็ดเดือนทุกคนให้ลูกกินข้าวนะ พ่อตุ๋ยหาเงินไว้เยอะๆ ออโต้โตขึ้นหล่อขนาดนี้ผู้สาวสิแล่นนำแน่ๆ จักผู้สาวสิแล่นนำหรือออโต้สิแล่นนำผู้สาว สบายดีน้องอูคำบอตุยโยยสบายดีเด้อ สบายดีเด้อ หลับง่ายๆ โดย ออโต้กับแม่อู้ชิลาทุกคนไปก่อนเด้อ ทำ TikTok อีกกำลังติดตามอยู่เด้อ บ่มีเวลาเลย บ่มีเวลาเฮ็ดคลิป TikTok เลย ต้นตาลก็คาเวียก มีนาคาเวียก อู้กับตุ้ยก็คาเวียก บ่มีเวลาถ่ายคลิป TikTok เลย มีแต่คนถามหาอยู่ <laughs> มีแต่คนถามหาอยู่ น้องอูจะเอาออโต้ไปนอนก่อนทุกคนแล้วน้องอูก็จะไปอาบน้ำแล้วก็เตรียมพักผ่อนละทุกคนออโต้ก็หลับละ ไปอาบน้ำก่อนน้องอูก็ได้ ทรงผมบ่ไหวแฮง ตัดผมหน้าม้าเองบ่เป็น <laughs> เอาทุกคนลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย เอาออโต้ไปนอนกันเด้อเนาะ